สวัสดีครับวันนี้เราเกม Toilet Tower Defense แล้วเกมก็ไม่โคตรบั๊ก โอ้เชี่ยเกมบั๊กมาก โอเครอให้มันโหลด โอ้เชี่ยเกมโคตรบั๊กเลยอ่ะ โอ้เกมบั๊กมาก บั๊กบั๊กบั๊กมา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 กเลยว่ะ ไหนสุ่มสักตัวหน่อยสิใช่ไหม สุ่ม เกลือมา สุ่มอีกรอบ กูก็เกลืออันนี้กูเกลือ กูก็เกลือ แต่ วันนี้ผมจะมาลง เอเล ดูสิตัวที่ผมเอาไปก็คือ ไอตัวนี้ ไอคาเปล่าแมนไอตัวนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง subscribe ด้วยนะ subscribe หรือไม่ต้องกดกระดิ่งก็ได้กดแค่กดไลค์ กับกดแชร์ แล้วก็ subscribe ด้วยนะ subscribe เอามาฉันจะเอาตัวซัตตาไปด้วย แล้วฉันก็จะเอา มิววิ่งเหรอ ชื่อมิววิ่งนะฮะ ปึ๊บ ฉันจะเอา มิววิว ลงไปอ่ะ มา อะไรเนี่ยพี่จะเทรดอะไร พี่มันจะมาเทรดทำเพื่ออะไร ไอ้เหี้ยเป็นคนไทยก็เหอะ แล้วคือตอนนี้คือผม โอเคแม่งกะ ตอนนี้ผมทำเวลาได้33%ใครก็ได้มาเพิ่มกับอีกคนหนึ่ง ใครก็ได้ เอ้ยเบคอนน่ะ เบคอนน่ะจะมาลุยกับเราไหมใครจะมาลุยกับเรามาก กูเข้าคนเดียวก็ได้วะ โอ้ยมัน แบต20แล้วเปอร์เซ็นต์20แล้วเปอร์เซ็นต์นะครับ มาวางไว้ตรงนี้ก่อน วางสิวะ เก็บไม่งโคตรบักเลยวะ รอบนี้กูจะไม่กด auto skip เป็นเด็ดขาด เพราะตอนนั้น กด auto skip ได้33%อ่ะคิดดูนี่ ไปกดตากเลย มาได้แล้ว ยิงแม่งเลย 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 โอเค กูได้ 33% แล้วเซ็ต โอ้ย กูวางซานต้าทีวีไปก่อน โอเค ซานต้านะ โอ้โห เสียงแม่งโคตรดังเลย ยิงแม่งให้ตายเลย ตุยไปเลย ตายเลย ตายเลย เออ ยิงแม่งตายไปเลย แมว แมว มาแล้ว มาแล้ว ไม่เป็นไร ไม่หรอก ไม่ต้องห่วงหรอก นี่ไอ้เหี้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเค โอ้ ใครมากด auto skill วะเนี่ย โอ้ ไม่ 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 กด auto skill วะ แก โอ้ ไม่ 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 เก็บมาไป แล้วเราจะรอดไหมเนี่ย แม่นรอบคอบแล้ว เออ น่าจะรอดแหละ ยิง ยิง ยิงมัน ไป หลังหน้าแล้ว หลังหน้าแล้ว ห้ามกด auto skip No ห้ามกด auto skip No auto น้องๆมันไปแล้ว เอามาทำเพื่อนวะเนี่ย ผมติดมา โอ้เพื่อนกด auto skip อ่ะ เจียงโอ้โหยิงไอ้ตัวนี้ก็ตายก่อนเออยิงมา โอ้ อะไรเลย มันจะกด auto skip ไม่ได้เลยโอ้ตายตายตายไม่ มันจะไปอยู่แล้วยิงบ้านยิงบ้านยิงบ้าน จะอัปเกรดให้กูที่ให้ทันเป็นรอบอ่ะ จุดน้อยก็เพิ่มมา38เพื่ออะไรวะเนี่ย อัปเกรดมาเพิ่ม ตาย กูก็ออก แล้วเราจะไปดูกัน ว่ามันเท่าไหร่อะนะ แล้วมาทำไมเนี่ยอันเนี้ย โอ้ย มา โอ้โอ้โอ้ใครมาเทรดมาเนี่ย มาเจ้าหนุ่ม โอ้โหแม่งเทรดกากมาก มีอยู่แล้ว โอ้ยเอาไปกูได้แต่ตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้เหี้ย ได้แต่ตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยว กดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่ง เดี๋ยว กูผ่าน33มาตั้งเยอะตั้งแยะ แม่คิดว่ากูผ่าน33ไม่ได้อีกเหรอ ไอ้เหี้ย